สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สาเหตุใส่ชุดบอลไปงานแต่ง ลาล่าไขข้อสงสัย เผยสาเหตุที่ก้องห้วยไร่ใส่ชุดบอลไปร่วมงานแต่งลูลู่ ต้องบอกว่าล่าสุดทำเอากระจ่างเมื่อลาล่าอาสยามไขข้อสงสัย สาเหตุที่ก้องห้วยไร่ใส่ชุดบอลไปร่วมงานแต่งงานลูลู่จนเกิดดราม่า กลายเป็นประเด็นดราม่าเมื่อก้องห้วยไร่ใส่ชุดบอลไปงานแต่งงานลูลู่ดวงฤดี หลังจากภาพได้เผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย จนกลายเป็นดราม่าชุดบอลก้องห้วยไร่ ล่าสุดทำเอากระจ่าง เมื่อลาล่าอาสยามไขข้อสงสัย สาเหตุที่ก้องห้วยไร่ใส่ชุดบอลไปร่วมงานแต่งงานลูลู่จนเกิดดราม่า โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ทุกท่านจ๋าลาล่ากับลูลู่ขออนุญาต #save ก้องห้วยไร่นะคะ ในวันที่ 12 มีนาคม 66 คือวันแต่งงานของลูลู่ ซึ่งก้องติดงาน ตอนแรกน้องบอกจะไม่ได้มาด้วยซ้ำ แต่ทางน้องเบลแจ้งมาว่า อาจจะแวะไปแป๊บหนึ่ง แต่ก้องหาชุดตามทีมไม่ทัน วานพี่ลาล่าช่วยหาให้หน่อยได้ไหม แล้วเสียงของพี่ลูลู่ก็แทรกขึ้นมาว่า น้องเบล ฟังพี่นะ ให้ก้องใส่แบบไหนก็ได้ สบายๆ ใส่สีเขียวก็ได้ เด่นๆ ไม่ต้องตามทีม พี่อยากให้ก้องเด่นๆ สนุกๆ ในงาน แค่มาพี่ก็ดีใจแล้ว แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นความต้องการของลูลู่ลาล่า ทางเราเชิญน้องมางาน เลยทำให้เกิดกระแสภาพลบกับน้อง ในบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยในการแต่งตัว จะบอกว่าแค่น้องมาก็คือของขวัญที่ดีที่สุดในงานแล้ว เราต้องขอบคุณน้องมากกว่าที่เสียสละเวลามาทำให้เกิดสีสันในงาน และทางเรารู้สึกเสียใจที่เชิญน้องมาแล้วทำให้น้องเกิดกระแสดราม่า จึงอยากแจ้งกล่าวสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ ให้เข้าใจตรงกันนะคะ แฮชแท็กนี่คือความต้องการของเจ้าสาว #save ก้องห้วยไร่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ